โอ้ย
อุ้ยช็อปดีมีคืนไง
ไหลต่อมาสวัสดีมีคืนนะจริงๆต้องเทศกาลน่ะคนก็ต้องช็อปเนอะปะให้ญาติให้พี่น้องให้ตัวเองเป็นของขวัญต่างๆ
นู่นนี่นั่นอย่างนี้ สีที่มาแรงของ Bottega คือสีเขียว อ้าว อะไรเนี่ย
ยังไง อุ้ยอะไรอ่ะ
stalker ฉันเหรอ stalker ฉันเหรอ stalker ฉันเหรอ
เดี๋ยวใช่ ดูดิช้อปปิ้งไม่รอฉันเลยอ่ะเอาอย่างนี้จะช่วยพี่ถือก่อน เป็นคนด
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปช็อปต่อไงใช่ไหม
ี อ่ะโอเคได้ วันนี้คือเป็นป่าใช่ไหมเลี้ยงฉัน
เธอไงเธอจ่าย
เอาอะไรวะ
เธอสิ
ได้เลยฉันรวย
<laughs> ใส่เสื้อสีอะไรมาล่ะ
ฉัน เป็นพนักงาน
<laughs>
<laughs> เพราะฉันโดนแกง <laughs> ช่วงนี้เป็นยังไงครับพี่สาว
อ้าวช่วงนี้ช่วงเทศกาลเราจะไม่ช็อปเลยไปไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเราเตรียมตัวมาวันนี้มาช็อปเพราะเราช็อปปุ๊บเราได้สิทธิพิเศษ
เพราะอะไร ใช้แล้ว ถูกต้อง
ได้อะไรมั่งเริ่ม
เยอะมากถ้าเกิดว่าช็อปกับบัตรกสิกรนะคะได้ตั้ง 4,500 บาทคืน
ว้าย
สูงสุด 4,500 บาทคืนเพิ่งมาในบัตรดีปะ
แรงมาก ดีมาก ดีเหมือนแบบได้ยินว่ามันจะมีแบบต่อที่หนึ่งต่อที่สองอะไรสักอย่างใช่ปะ
อ่ะ ถูกต้อง ช็อปดีมีคืนลดหย่อนภาษีแถมรับเพิ่มอีกตั้ง 4,500 บาท
อุ้ย
ต่อที่1 เนี่ยประหยัดภาษีได้สูงสุดถึง 1,500 บาทเลยนะแล้วเมื่อมียอดสะสม 30,000 รับสิทธิ์นำไปลดหย่อนภาษีอีกต่อที่ 2จ้ารับเครดิตเงินคืนเพิ่มอีก
อืม
4,500 บาทเมื่อใช้คะแนน K-Point 30,000 คะแนนแรกเท่านั้นไม่เราก็จะไปช้อปปิ้งอ่ะที่ร้าน Pop Up Store ของ Bottega Veneta
เออ โอ้โห พี่สาวจะซื้อของขวัญให้น้องใช่ไหม
อ๋อใช่อยู่แล้วเขามีโทนสีเด็ดนะคะสีแห่งปี
อุ้ย สีเขียว <laughs> ใช่
อ๋อจริ งๆ อันนี้คอลเลกชันใหม่อ่ะใช่คอลเลกชัน
จริงเหรอ
Pre-Spring อ่ะของ Bottega
อ๋อเออว่ะใช่
สีที่มาแรงของ Bottega คือสีเขียวเฮ้ยจริงๆอันนี้นี่พูดจริงเลยอันนี้นี่พูดจริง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 
สีคู่บุญ อันนี้คือสีจริงๆใช่ไหม
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณชูสวัสดีค่ะน้องๆนี่เมื่อกี้เราก็บอกว่า
พอ สวัสดีค่ะ
Bottega เนี่ยซีซั่นใหม่อ่ะสีของเขาคือสีเขียวใช่ไหมเอาพูดที่กล้องค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเราอะ
ค่ะ อ๋อ
บอกว่ากุกันขึ้นมาเอง
กู ว่าเราจุ
เขียวพิตาชิโอ โทนเห็นไหม
น่ารักเนาะเป็นพาสเทลสวยมากเลยอ่ะ
โทนละมุนนีมาก
อุ้ยดูดิ
ดีมะ
ด
ดีมะนี่เขียวนุ้งก็สวยนี
ี เหมาะกับฉันมากนี่คือใน่โอกาสพิเศษนะคะสามารถ่ซื้อให้ตัวเองได้เลย
ใช ใช่อะช็อปเลยค่ะ
หรือจริงๆไซส์เนี้ยมันคือยูนิเซ็กนะจะบอกให้ว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ใช
เราจะฝากคนรักก็ได้ฝากญาติพี่น้องอะไรก็ได้ขอบคุณนะคะรับเลยค่ะ
่ อ่ะรูดเองนะ
อันนี้อ้าวอะไรวะ เดี๋ยวจะซื้อให้ไง
<laughs> ไม่ฉันกำลังเล็งใบนี้อยู่อันนี้ก็น่ารักอ่ะ
คือตอนแรกได้ยินใช่ปะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อให้เองน้อง
ฮะ
เอาไปไหนว่ามา
ใบนี้
นี่ดูแกเอาไปไหนว่ามา
ใบนี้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 
เอาทั้งหมดที่พี่อยากได้เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
แล้วก็ ผ่อน 0% กี่เดือนก็บอกมา ขอบคุณค่ะอู้ตายละ เอาถือซื้อให้แล้วอ่ะ
มา โอ้ยขอบพระคุณค่ะน่ารักที่สุดเลยน้องสาว
ไปผ่อนด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไปผ่อนให้ด้วย
ไม่สิผ่อนสิ
ยังไงอ่ะไปไหนคะ
นี่ไงเดี๋ยวจะมาช้อปปิ้งเราอยากเป็นลิซ่านะวันเนี้ย
จริงเหรอแต่หน้าเราก็ได้นะส่วนสูงเราก็ถึง
ได้
ตาเราก็กลมโต หลังจากที่เราไปทำกันมาแล้ว <laughs> จริงๆต้องเทศกาลอ่ะคนก็ต้องช็อปเนอะป้าให้ญาติให้พี่น้องให้ตัวเองเป็นของขวัญต่างๆจิปาถะ
เรามาถึงแล้วนี่ไง
แต่เราไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าจะมาที่นี่
เห็นปะมันหายไปมันกลืนไปกับผิวใช่ปะ
สวยเนาะ
เห็นไหมบอกแล้วตัวเนี้ย recommend
ซื้อเลยค่ะ
มีแล้วไงอ่ะเธอซื้อ
เธอก็ซื้อให้ฉันมั่งสิ
ไม่
เมื่อกี้ฉันซื้อกระเป๋าเธอเยอะมากแล้วนะ
ทำไมต้องเติมอยู่เนี้ย
ก็
พอแล้ว
เห็นหน้าเธอแน่นมาก
แน่นมา
แน่นดี
สวยมะชอบมะ
ดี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 เอา5แท่งเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะแจ้
ใช่ก็เมื่อกี้เธอซื้อ
แต่ไม่คุ้มเลยนะฉันจ่ายค่ากระเป๋าไปแพงมาก เย้ขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะดิฉันได้1ถุงแต่ฉันจ่ายไป3ถุง
ไม่เดี๋ยวจะพาไปช็อปต่อไง
ได้
เป็นแบรนด์สไตล์ญี่ปุ่นเธอต้องชอบ
ฉันรู้ว่าที่ไหนเพราะฉันอ่านสคริปต์ เขาออกเสียง pronounce อีกหนึ่งทีค่ะ
Beams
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 ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น
ใช่แล้ว
เขาก็จะเข้าใจในสรีระร่างกายของชาวเอเชียและฉันก็เล็งว่าคือตัวนี้จ้ะ
สอยเลยไหม
สอยเลยสิ
สอยเลย
เอาเสื้อและกางเกงเข้าชุดฉันจำได้ว่ามี
ใช่พูดอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่น่ารัก
มากฉันชอบมากเลยอ่ะ ไปแคมปิ้งเนาะ
ใช่มีแคมปิ้ง
ใส่ไปแบบแคมปิ้งเก๋ๆอย่างเงี้ยปลายปี
ซึ่งเราสองคนดูน่าแคมปิ้งมากเลยค่ะ ใครเอาไปก็เป็นภาระ น่ารักอ่ะนี่น่ารักเนาะจริงๆหรือจะใส่กับแบบเอี๊ยมกับนี่ก็ได้นะ
ไม่ฉันว่าอันนี้น่ารักนะอันนี้ก็น่ารัก
เอี๊ยมใส่กับอันนี้ ใช่แล้วจริงๆก็แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบของ
แมทไปเถอะมันคือเรื่องความสนุกอ่ะ
ใส่หมวกซิใส่หมวกให้ดูซิ
ไม่ได้ผมพัง เนี่ยกระบังลมตั้งแต่ตี 3ใส่ปุ๊บน่ะพังไม่ได้ช้อปปิ้งหน่อยสิ
ชอบสิเอาตัวไหนอะตัวเมื่อกี้เหรอ
เสื้อตัวนี้ค่ะแล้วก็แถมซื้อให้พี่สาวอีกหนึ่งชุดเห็น
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เอาซื้อนี้ด้วยให้พี่ลี่จ่ายตังค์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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซื้อของให้เด็กๆกันเถอะค่ะ
ใช่
จริงๆแล้วการแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเราก็ต้องมีของขวัญไม่ใช่แค่ให้ผู้ใหญ่ให้แฟนนั่นนู่นนี่
ถูก
เด็กๆเขาก็ต้องอยากได้
ใช่เพราะว่าเราจะมีการจับฉลากไงคริสต์มาส
คริสต์มาสต่างๆ ช้อปปิ้งสนุกมาก พอช็อปไปยังไงก็ได้แบบ cashback เงินคืนลดหย่อนภาษีได้อีกโอ้ย
ช็อปดีมีคืนไง
หลายต่อมากช็อปดีมีคืนอ่ะดีเนาะ ไงคะแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากช้อปปิ้งมันมาก
ตอนนี้คือตัวบอมากว่าซื้อทุกอย่างที่มีเพราะว่าตอนนี้สิทธิพิเศษที่เราได้อะก็ตั้งแต่วันนี้ถึง31ธันวาคมใช่ไหมโดยการช้อปปิ้งผ่านบัตร
ใช่แล้ว ใช่แล้ว กสิกรค่ะเป็นความสุขที่คุณเสกได้
อุ้ยนี่คือเค้กที่สั่งไว้ใช่ปะ
เป็นไงล่ะ ใช่แล้ว
นี่สั่งไปให้ผู้ใหญ่
ถูกต้อง
เหมาะมาก
เหมาะมะ
เหมาะมากนี่กระเช้าเนี่ยทั้งหมด 1,800 บาทก็ได้กระเช้านี้ไปด้วยทั้งหมดทั้งเซตนี้เลย
ถูก ใช่แล้ว
ยังมีอีกนี่เราสามารถสั่งแยกก็ได้นะ
นี่มีอีกมีอีกมีอีก นี่อันนี้ รถมา
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก อันนี้คือมาแชร์คุณจะต้องกินฉันก็เลยแอบทำเซอร์ไพรส์ให้พี่ลี่สวัสดีปีใหม่นะคะพี่สาว
โอ้ย พี่ตะละ
อ๋อ
อันนี้สั่งให้ใครเนี่ย
อันเนี้ย
เค้กทุเรียน
สั่งไว้ให้ ผู้ใหญ่ที่ออฟฟิศไง
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็สนุกมากเพราะว่าเราแบบทั้งกินทั้งช้อปปิ้ง
ใช่แล้ว
แล้วก็มีแชร์ทิปดีๆด้วย Mix and Match How to ต่างๆเครื่องสำอางเก๋ๆของกินอร่อยๆนะคะเพียงแค่คุณใช้สิทธิพิเศษจากบัตรนี่ก็ต้องใช
ต้องบัตรนี้นะคะเราต้องใช้
้ ต้องใช้แบบนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะเสร็จยังไม่พอไง
พอยัง อ่ะไม่อันนี้ต้องเอาไปรูด
พอเดือนหน้าจ่ายตังค์ด้วยอ่ะเงินเดือนออกอ่ะจ่ายตังค์ด้วย
อะไรอ่ะ
<laughs> มันบัตรเธอ
บัตรเธอไม่ใช่หรอ
มันบัตรเธอไม่ชื่อเธอ
ไหน
ฉันขโมยเอามาจากในกระเป๋าตังค์เธอ
อุ้ยแต่ละ
<laughs> เงินเธอ
นิสัย